สวัสดีครับ ผม Cats Play นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านก็อตซิลล่าเขย่าปังนะครับ บริเวณลานต้นก้ามปูหลังมชนะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ จะมาถ่ายให้ชมบรรยากาศนะครับ ว่าลานต้นก้ามปูเนี่ย เป็นที่ขายของนะฮะ สังเกตไหมฮะ
วันนี้มาเช้าเลย
ก็สวัสดีครับ <laughs> เป็นที่ขายของดังนั้นน่ะ ถึงลานนี้จะเป็นที่สาธารณะนะฮะ แต่ก็ไม่ควรจะจอดรถทิ้งไว้นานนะฮะ นะเนี่ยครับ อันนี้คือร้านก็อตซิลล่าเขย่าปังนะฮะ เนี่ยจะมีมักจะมีรถนะฮะ มาจอดไม่ด้านซ้ายก็ด้านขวานะครับ ของร้าน จอดไม่ว่าแล้วฮะ แต่อย่าจอดแช่นะครับ นะ อย่าจอดแช่ ไม่ควรจอดเกินบ่ายสองโมงนะครับ เพราะว่าเราจะต้องตั้งร้านกันใช้เวลามากนะฮะ ในการตั้งร้านเนี่ย ไม่ใช่ว่าคุณจอดถึงห้าโมงเย็นนะ แล้วเราจะเอาเวลาไหนไปตั้งร้าน ตั้งร้านนี่ไม่ใช่ง่าย ๆ นะฮะ ใช้เวลาอย่างเก่งอย่างต่ำอ่ะ ไม่ใช่อย่างเก่ง อย่างต่ำนะ ชั่วโมงครึ่งนะ นะ แล้วกว่าเราจะจัดโต๊ะจัดอะไรอย่างเงี้ยนะ กว่าจะเสร็จนะ ถ้าคุณจอดถึงห้าโมงอ่ะ แล้วจะให้เราขายกี่โมงใช่ไหมฮะ ก็ฝากไว้นะฮะ นะ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ นะ ร้านอื่นๆเขาก็เช่นกันนะครับ เขาก็ต้องตั้งร้านตั้งแต่บ่ายโมงบ่ายสองเป็นต้นไปนะฮะ ถึงจะทัน ถึงจะทันขายช่วงเย็นนะฮะ คนที่ยังไม่เคยทำอาชีพนี้นะครับ บอกได้เลยว่าอาจจะไม่เข้าใจนึกว่า เอ๊ะ ตั้งร้านแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วนะ นะ แต่ไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ ดูบรรยากาศนะครับ แต่ละร้านน่ะ ของเยอะนะฮะ ออปชั่นเยอะนะ ไหนจะเก้าอี้ ไหนจะโต๊ะอะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าคุณเอารถมาจอดขวางอ่ะ จนถึงเย็นน่ะ บางร้านเขาขายขายไม่ได้แล้วจะขาดรายได้ไปเลยนะครับ นะ ยังไงฝากให้คิดนะครับ นะ ขอความร่วมมือหน่อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ